สายน้ำและเวลาไม่เคยรอเราฉันใดผิวหน้าของเราก็เหี่ยวไม่รอเราฉันนั้นครับดังนั้นเรามารู้จักขั้นตอนการดูแลผิวหน้าพร้อมกับเรียนภาษาญี่ปุ่นกันครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการให้แจ p a บนิสรายการที่ใจคุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ คุณผู้ฟังเป็นกันไหมครับตอนเด็กๆเ,เนี่ยเวลาสิวขึ้นเอยแดดแรงเอยเราก็ไม่หวั่นไหวไม่ดูแลผิวหน้ากันเท่าไหร่แต่พอโตขึ้นดูตัวอีกทีอ่ะเสียงเงินไปเยอะมากเลยในการรักษาผิวหน้าทั้งหลายเนี่ย ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่ตอนเด็กๆเ,เนี่ยคุณแม่บอกเสมอเลยว่าให้ทากันแดดทากันแดดผมก็เอทาบ้างไม่ทาบ้างลืมบ่อยอกว่าไม่ได้ทาแล้วก็พอเริ่มอายุมากขึ้นก็รู้สึกเอ๊ะทําไมปัญหาผิวหน้ามันเริ่มมาหาเต็มไปหมดเลยตอนนี้ก็เลยสํานึกรู้ซึ้งถึงคําสั่งสอนของคุณแม่แล้วครับตอนมาญี่ปุ่นแรกๆเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้สกินแคร์อะไรครับ ก็จะมีทากันแดดในช่วงฤดูร้อนบ้างเพราะว่าแดดญี่ปุ่นมันแสบผิวกว่าที่ไทยมากอาจจะเพราะว่าอยู่ซีกโลกเหนือหรือเปล่าแล้วก็เลย <laughs> เวลาแดดส่องมาทีนึงนี้แสบมืนกับผิวจะไหม้เลยครับแล้วก็ยังไม่ค่อยได้ใช้ใชสกินแคร์เท่าไหร่ครับจนกระทั่งไปสนิทกับพี่ที่ทํางานที่พาทามด้วยกัน ผมก็โดนคุณพี่ป้ายาสินค้าตัวนู้นตัวนี้รัวๆแต่ก็รู้สึกว่าเอออย่างน้อยก็ได้เริ่มดูแลผิวหน้าก่อนที่จะสายไปมากกว่านี้แล้วครับวันนี้ก็มาต่อจากเมื่อวานกันที่เราได้รู้ปัญหาผิวหน้ากันไปแล้วถ้าเราจะใช้สกินแคร์ดูแลผิวหน้าจะมีขั้นตอนยังไงบ้างผมก็เอามาจากโปรชัวร์ของเครื่องสำอางยี่ห้อตัว K ที่ใช้อยู่นี่แหละครับน่าจะรู้แล้วแหละว,ว่ายี่ห้ออะไรเพราะทไทยก็มี มาดูกันว่าสเตปแกะหรือว่าขั้นตอนการดูแลผิวหน้าเนี่ยมีอะไรบ้างขั้นตอนแรกเลยสำคัญมากๆคือการทำความสะอาดหน้าครับซึ่งเขามีผลิตภัณฑ์3แบบหลักๆที่เขาพูดถึงในนี้นะหนึ่งคือ cleansing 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 ก็แน่นอนครับเป็นคำทับศัพท์มาจากคำว่า cleansing ที่แปลว่า การล้างทําความสะอาดใช่ไหมแต่คําว่า cleansing ตอนงแรกผมก็งงว่าเอ๊ะมันต่างอะไรกับเซ n งกังเซ n งกังที่แปลว่าการล้างหน้าครับเซ n งกังเนี่ยเขาจะเรียกผลิตภัณฑ์นั้นว่าเซ n งกังเรียวเซ็งกังเรียวผลิตภัณฑ์ล้างหน้าซึ่งอาจจะเป็นเจลเป็นครีมเป็นโฟมก็ได้แล้วมันต่างอะไรกับ cleansing หรือ cleansing คำตอบก็คือ cleansing เนี่ยเขาหมายถึงว่าการล้างทำความสะอาดเครื่องสำอางครับ เวลาดูในผลิตภัณฑ์ที่ผมซื้อมาเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าถ้าเป็น cleansing ก็ให้ใช้3 push นะคือกด3ครั้งแต่ถ้าล้างหน้าก็ push 1ครั้ง2ครั้งก็พอผมก็เลยถามพนังกงานว่าเอ๊ะทำไมต้อง cleansing ต้องกด3-4ครั้งพนังกงานก็อ๋อมันเอาไว้ล้างเครื่องสำอางออกค่าประมาณนี้แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นการทำความสะอาดผิวหน้าครับก็คือ s u b บ s u บบ ก็คือสครับนั่นเองครับเป็นการผลัดขัดเพื่อผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไปอ่าก็สกครับอย่าบ่อยเมาอเพราะว่าเดี๋ยวหน้าเราจะแบบโดนทำร้ายมากกว่าได้รับการดูและนะครับสครับก็ใช้สักวันเว้นวันแล้วแต่ผลิตภัณฑ์ดูตามความถี่ที่เขาแนะนำเลยครับ ต่อไปขั้นตอนที่2อ,อันนี้อาจจะไม่ค่อยจําเป็นเท่าไหร่สำหรับคนที่ผิวหน้ายังโอเคอยู่แต่ใครที่อยากได้รับการดูแลเพิ่มเติมเป็นพิเศษมากๆก็อาจจะต้องใช้ครับขั้นตอนนี้เขาค้นําเป็นผลิตภัณฑ์เฉพาะของเขาเลยแหละคือ Booster Bio e l i Booster Bio e k i ก็คือเซร um ั่ม Booster คือปกติใช้แค่ Bio e k i หรือว่าเซรั่มเนี่ยก็ พอแล้วนะผมว่าแต่ถ้าต้องใช้เซรั่มบูสเตอร์นี่อาจจะหมายถึงว่าแบบหน้ามีปัญหารุนแรงมากต้องได้รับการแก้ไขโดยเร่งด่วนหรือเปล่าเลยต้องใช้เป็นเซรั่มบูสเตอร์เลยทีเดียวต่อไปขั้นตอนที่3อันนี้เริ่มเป็นขั้นตอนปกติหลังจากการล้างหน้าแล้วครับก็คือการใช้โทนเนอร์เช็ดหน้าโทนเนอร์เนี่ยภาษาญี่ปุ่นว่าเคโชซุยเค h โชซุยเคโชก็คือ เกี่ยวกับเครื่องสําอางใช่ไหมซุยก็คือตัวมิซึน้ำนั่นเองครับน้ำเครื่องสําอางก็คือโทนเนอร์นี่แหละครับเคช,โชิโซุยของญี่ปุ่นหรือว่าโทนเนอร์เนี่ยก็ได้รับความนิยมอย่างมากหลายยี่ห้อเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นฮาดะลาโบที่ใครที่มาญี่ปุ่นก็ต่างคิ้วกลับไทยกันไปหมดเลยอย่างนี้ฮาดะลาโบก็มีหลายสูตรก็ลองเลือกใช้กันดูได้ไม่ได้โฆษณานะแต่ก็ใช้อยู่ ต่อไปขั้นตอนที่4เป็นการบำรุงผิวหน้าอย่างแท้จริงหลังจากที่เราใช้โทนเนอร์เพื่อปรับสภาพผิวให้พร้อมกับการดูแลแล้วต่อมาก็คือการใช้เซรั่มครับเซรั่มภาษาญี่ปุ่นว่าบิโ e e อเอกิบิโอเอกิคำว่าบิโอเอกิเนี่ยถ้าแปลตามตัวนะบิโอแปลว่าความสวยความงามแล้วก็เอกิในที่นี้แปลว่าคองเหลวครับ แปลว,ว่าค้องเลวความสวยความงามก็คือคลองเลที่จะทำให้เราดูสวยงามมากยิ่งขึ้นซึ่งภาษาอังกฤษจะมีเป็นคอนเซนเทรตคอนเซนเทรตหรือไม่ก็เซรั่มภาษาไทยเราจะเรียกว่าเซรั่มกันเนาะเซรั่ม um เนี่ยเป็นตัวที่สำคัญมากๆถ้าใครที่พอซื้อได้ก็ซื้อมาเพื่อ เสริมสารอาหารให้หน้าสักนิดหนึ่งผิวหน้าของเราก็จะได้คงความยาวไวัยไปยาวนานมากยิ่งขึ้นครับสเต็ปที่5สําหรับในโบรชัวนะคือการใช้ออยล์หรือว่าน้ํามันบํารุงผิวหน้าก็คือบิโอออยล์ือบิโอออยล์ ออยล์ดูก็ทับท์มาจากคำว่าออยล์ที่แปลว่าน้ำมันนั่นเองครับ bio อ i l ดูก็คือน้ำมันสำหรับบำรุงผิวหน้าไม่ใช่น้ำมันไก่กาที่แบบน้ำมันพืชน,น้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันองุ่นที่จะเอามาใช้บนหน้าได้นะไม่ใช่อย่างนั้นไอ้น้ำมันพวกนี้เนี่ยก็เป็นการสก,กัดผลิตภัณฑ์มาอย่างดีให้มันมีสารอาหารที่มาบำรุงผิวหน้าที่เหมาะสมกับผิวหน้าของเราครับ ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างแล้วแต่ฤด,ดูถ้าเป็นฤดูหนวาวก็อาจจะต้องใช้ซะหน่อยเพราะว่าผิวหน้าจะแห้งมากครับคือตอนอยู่ที่ไทยเนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึกหรอกว่าผิวแหง้งใช่ไหมเพราะว่าบ้านเราอากาศร้อนชื้นอยู่แล้วแต่พอผมมาญี่ปุ่นเนี่ยช่วงฤด,ดูหนาวเนี่ยถ้าไม่บำรุงผิวหน้านะคือหน้าจะรู้สึกแบบแตกเปียกๆๆๆแล้วมันเจ็บมากครับเจ็บแบบทรมานมากๆเลยแล้วยิ่งผมปั่นจักรยานไปมหาวิทยาลัยด้วยเนี่ย เวลาปั่นเร็วๆนะหน้าแตกเป็นลายทางองยาวไปเลยโอ้ยไม่อย่างนักสภาพก็เลยแบบต้องดูแลผิวหน้าให้ดีๆครับต่อไปขั้นตอนที่6อันนี้เป็นขั้นตอนที่สําคัญที่สุดในการป้องกันหน้าแตกในฤดูหนาวครับก็คือการใช้ครีมหรือว่าโลชัน่นครีมภาษาญี่ปุ่นว่าคุรีมุคุรีมอก็คือทับศัพท์ไปเลยครับจากคาว่าครีมส่วนโลชั่นเนี่ยเขาจะใช้คําว่า นิวเอกินิวเอกิคำว่านิวเนี่ยก็จะเป็นคันจิตัวนมแล้วก็เอกิก็คือของเหลวก็คือนมเหลวเอาไว้ทาหน้า <c oughs> เอาไว้ทาผิวทาหน้าอย่างนี้ครับซึ่งในฤด,ดูหนาวของญี่ปุ่นเนี่ยนอกจากจะต้องดูแลผิวหน้าให้ดีแล้วก็ต้องดูแลผิวทั้งร่างกายให้ดีด้วยโดยการทาโลชั่นครับเพราะว่าถ้าไม่ทาโลชั่นแล้วเนี่ย ก็จะไม่มีอะไรมาป้องกันผิวทำให้น้ำระเหยออกจากผิวได้เร็วมากแล้วก็ผิวก็จะแห้งครับทีนี้ผิวแห้งแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเวลาผิวแห้งเนี่ยจะทำให้เราสัมผัสโลหะหรือว่าวัตถุที่นำไฟฟ้าได้นิดหน่อยแล้วจะรู้สึกถึงการช็อตได้ง่ายขึ้นครับอันนี้จริงๆอันนี้ผมดูรายการรายการคล้ายๆผู้หญิงถึงผู้หญิงของญี่ปุ่นช่อง nsk ชื่อว่ารายการ As a s าอิจิ เขาบอกว่าสาเหตุที่เราโดนไฟฟ้าสถิตยอยู่บ่อยๆเนี่ยก็เพราะว่าผิวเราแห้งครับผมก็รู้สึกว่าเออจริงนะคือหลังจากที่ทาโลชั่นมาประมาณ2อปีเนี่ยก็ไม่เคยโดนไฟฟ้าสถิตเลยแต่ตอนแรกๆที่มาญี่ปุ่นเนี่ยโดนไฟฟ้าสถิตบ่อยมากบ่อยแบบบ่อยจนเริ่มเป็นโรคจิตกลัวการจับลูกบิดประตูไปเลยอะ่ะ <c oughs> บางทีก็ต้องเอาวัตถุโลหะอย่างเช่นกุญแจอะไรเงี้ยไปแตะ โลหะก่อนแล้วก็ค่อยจับลูกบิดให้มันเอาไฟฟ้าสถิตออกไปก่อนครับแต่พอทาโลชั่นแล้วบำรุงผิวหน้าดีแล้วก็ไม่กลัวอีกเลยใครที่โดนไฟฟ้าสถิตบ่อยๆก็ลองหาโลชั่นมาบำรุงผิวร่างกายแล้วก็หาผลิตภัณฑ์ดูแลผิวมาลองทาดูนะครับต่อไปขั้นตอนที่7อันนี้สำหรับการดูแลผิวหน้าอย่างเดียวนะถ้ามีเครื่องสำอางก็จะมี8 9 10 1 1ขึ้นมาอีก ก็คือการทารองพื้นแล้วก็ UV ครับรองพื้นเนี่ยภาษาญี่ปุ่นจะใช้ว่า skin care s h i t a j i skin care s h i t a j i ก็คือ skin care แล้วก็ s h i t a j i นี่ก็คือใต้พื้นก็คือเป็นการรองพื้นบำรุงผิวหน้านั่นเองครับส่วน UV UV อันนี้ก็คือ UV ทับศัพท์มาเลยก็เป็นการบอกว่าเป็น ผลิตภัณฑ์สําหรับป้องกัน U.V. นะแล้วทีนี้เมื่อวานเราเรียนกันไปแล้วว่าผลิตภัณฑ์ที่ป้องกัน U.V. ก็คือการแดดใช่ไหมครับคำว่าการแดดภาษาญี่ปุ่นคือฮิยาเกโดเมะฮิยาเกโดเมะอันนี้คือการแดดนะครับพูดว่า U.V. หรือว่าการแดดก็ได้เขาก็น่าจะเข้าใจเหมือนกันครับจบไปแล้ว7ขั้นตอนเบื้องต้นในการดูแลผิวแบบทั่วๆไปคนที่ไม่เคยดูแลผิวเลยอาจจะรู้สึกว่ามัน เยอะแต่ที่จริงแต่ละขั้นตอนมันจะมีความเกี่ยวเนื่องกันอยู่นิดนึงครับเริ่มจากขั้นตอนการล้างหน้าใช่ไหมเวลาล้างหน้าเนี่ยก็คือเพื่อเอาสิ่งสกปรกออกไปให้หมดแล้วเราจะได้เอาผลิตภัณฑ์ดูแลผิวลงไปได้อย่างเต็มที่ขั้นตอนที่3เลยละกันขั้นตอน2นี้แบบเฉพาะเจาะจงมากก็คือการทาโทเนอร์หรือว่าเคชเชอซุยเคชเชอซุยหรือว่าโทเนอร์เนี่ยจะช่วย ปรับสภาพผิวให้พร้อมกับการดูแลต่อไปก็คือทําให้สามารถดูดสารอาหารที่เราใช้ในพวกขั้นตอนต่อไปก็คือเซรั่มต่างๆได้ดีขึ้นครับแล้วก็พอทาเซรั่มเสร็จแล้วก็ทาออยล์เข้าไปปิดไว้สักนิดนึงให้มันไม่ทําลายเลผิวหน้ามากเกินไปแต่ทีนี้ถ้าทาพวกเซรั่มแล้วบางตัวจะมีสารที่แบบ มีส่วนผสมที่อาจจะทําให้ทาแล้วรู้สึกเจ็บหน้าอย่างเช่นเซรั่มต่างๆที่มีวิตามินซีเยอะเพราะว่าวิตามินซีเนี่ยเป็นกรดเป็นกรดพอมันมาแตะบหน,นะๆๆๆๆบหน้าเรามันก็จะแบบกัดปิ๊ดปๆปด๊ดบนหน้าเราเราก็ต้องทาครีมบำรุงต่างๆเพื่อไปปกปิดมันแล้วก็ช่วยบำรุงผิวอีกแรงหนึ่งแล้วก็ช่วยเสริมความชุ่มชื้นบนหน้าด้วยเพราะว่าเวลากรดไปกัดเนี่ย หน้ามันก็จะแห้งครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นการทําลายอะไรบางอย่างออกไปแล้วท่างทาครีมก็ไปปกปิดไม่ให้หน้าแห้งนั่นเองครับก็เป็นความสําคัญของทุกขั้นตอนก็เลยต้องมีให้ครบครับอาจจะข้ามขั้นตอนออยบ้างก็ได้ผมก็ไม่ค่อยใช้ช่วงนี้แต่ว่าก่อนออกจากบ้านทุกวันไม่สิแม้จะอยู่ในบ้านก็ตามก็ต้องทากันแดดทุกวันครับเพราะว่าแสง UV มันก็มีจากหลอดไฟด้วยแล้วก็สามารถ อย่างที่เรารู้ว่าแสงมันมีคุณสมบัติในการหักเหเลี้ยวเบนได้มันก็เข้ามาในบ้านเราได้อยู่ดีครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ในบ้านตลอดเวลาก็ยาละเลยการทากันแดดนะครับทีนี้มาดูหมวด Special c a r รกันบ้างเป็นผลิตภัณฑ์พิเศษสำหรับดูแปรผิวแบบเฉพาะเจาะจงต่างๆก็จะมี m a s ก์มาสก์ก็คือ m a s กครับ มาสก์ก็จะมีหลายแบบทั้งมาสก์ที่เป็นแผ่นหรือว่ามาสก์ที่เป็นคล้ายๆกับคลนโคลนครีมครีม,มป้ายหน้าแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ล้างออกอย่างนี้ก็เป็นอีกวิธีนึงในการช่วยให้มาสกเนี่ยดูดสิ่งสกปรกออกจากหน้าไปหรือไม่ก็ช่วยบูสต์หน้าบำรุงผิวหน้าได้อีกทางนึงครับ ต่อมาอันนี้ใครที่มีตาดำต่างๆหรือว่าผิวใต้ตาย้อยอะไรอย่างงี้ก็ควรจะใช้สะหน่อยครับก็คือ I care I care ทับศัพท์มาจากคำว่า I care นั่นเองก็คือผลิตภัณฑ์ดูแลผิวรอบดวงตาครับต่อมา b i n งคังแค r e บิง้งคัง c ค r e บ i n k คั g เมื่อวันเราเรียนไปแล้วว่าหมายถึงอ่อนว้ว บิงคังแคก็คือผลิตภัณฑ์ดูแลผิวแพ้ง่ายนั่นเองครับต่อมานิกก b i บี a ค i นิกกบแคแปลว่าผลิตภัณฑ์ดูแลสิวครับนิกกบิก็คือสิวใช่ไหมแค e ก็คือแคร์แทนที่จะใช้อ c n เน่แคเขาใช้นิกกบิแคร์น่าสนใจเนาะทำไมกันหน้าทำไมเขาไม่ใช้ อะไรนะ acne care ที่เป็นภาษาอังกฤษให้หมดเลยแล้วก็ทับศัพท์มาเหมือนคาว่า i care ก็เป็นทับศัพท์จาก i care ใช่ไหมแล้วเขามีอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งก็คือ lip care lip care ผลิตภัณฑ์ดูแลริมฝีปากซึ่งทับศัพท์มาจากคาว่า lip ที่แปลว่าริมฝีปากแล้วก็ care ที่แปลว่าดูแลนั่นเองครับแต่ว่ามีแค่นีก้กี่บิ care นี่แหละที่ทำไมนะเดี๋ยวลองไปถามพนักงานดีกว่าเอาละครับผลิตภัณฑ์ดูแลผิวก็ มีประมาณนี้ขั้นตอนดูแลผิวอย่างที่บอกไปถ้าคนที่ไม่เคยทำอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยเยอะถ้ารู้สึกว่าเยอะอย่างน้อยก็ขอให้ล้างหน้าด้วยผภัณฑ์ล้างหน้าแล้วก็ใช้โทนเนอร์เช็ดทำความสะอาดหน้าทุกวัน,นครับเพราะว่าอากาศบ้านเราเนี่ยอย่างที่เรารู้มีทั้ง PM 2.5มีเศษฝุฟฟ่นละอองต่างๆมากมายไปหมดเลยจริงๆตอนผมเช็ดหน้าด้วยโทนเนอร์ครั้งแรกแน่ในชีวิตเนี่ยจำได้เลยครับว่า เวลาเช็ดออกมาเนี่ยหืมสำลีดําตามดําออกมาเลยไม่นึกว่าจะมีอะไรที่มันติดอยู่บนหน้าได้ขนาดนี้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึง่งถ้าไม่อยากหน้าแก่เร็วก็ทากันแดดทุกเชา้าก่อนออกจากบ้านด้วยจะดีมากนะครับอย่างที่เรารู้แดดบ้านเรานั้นร้อนแล้วก็แรงขนาดไหนผิวหน้าก็จะได้ได้รับการดูแลสักนิดนึงแล้วก็ไม่แก่เร็วครับส่วน อันนี้ถ้าใครไม่อยากรู้ก็ไม่เป็นไรถ้าอยากรู้ว่าผมวันๆใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังผมก็จะหนึ่งสครับประมาณวันเว้นวันขั้นตอนที่สองก็ล้างหน้ากับโฟงน้ำหนะ้าอันนี้ทํำทุกวันก่อนนอนแล้วก็หลังตื่นนอนมีช่วงหนึ่งที่ทําเฉพาะช่วงก่อนนอนก็คือช่วงที่กักตัวนะ พอทำแบบนั้นแล้วสิวขึ้นรัวๆเลยก็ <c oughs> ต้องกลับมาล้างหน้าหลังตื่นนอนด้วยครับทําไมต้องล้างหน้าอย่างตื่นนอนอย่างนี้เพราะว่าตอนเช้าขี้เกียจอาบน้ำครับที่ญี่ปุ่นมันหนาว3 <c oughs> คือมาร์กหน้าสัปดาห์ละครั้งถึง2ครั้งครับอันนี้ก็เหมือนกันการให้ผิวได้พักผ่อนสักนิดนึงหลังจากที่เราใช้หน้าหนักออกไปเผชิโลกภายนอกมาขั้นตอนที่4หลังจากมาร์กหน้าเสร็จแล้วก็จะเช็ดหน้าด้วยโทนเนอร์ครับ อันนี้สาคัญมากจริงๆมีช่วงหนึ่งไม่ได้เช็ดหน้าอันนั้นก็สิวมารัวๆๆๆเลยช่วงนี้เครียดด้วยสิวก็เลยมาเยอะก็เลยต้องดูแลให้ไม่ให้สิวมันขึ้นครับอันดับที่5้าก็ทาน้ําตบอ,อีกรอบหนึ่งนอกจากโทนเนอร์แล้วก็ทาน้ําตบอีกชั้นหนึ่งอันดับที่6ก็ทาไอาครีมก่อนนอนครับอันนี้ทําก่อนนอนอย่างเดียวเพราะว่าตาผมดําไม่ไหวแล้วถ,ถ้าอยากให้แก้ถูกกว่านี้อาจจะต้องไปฉีดโบ็อกแล้วครับ อันดับที่7ก็จะทาหรือเซรั่มสองตัวครับมีตัวนึงเอาไว้ยกกระชับผิวหน้าเพราะรู้สึกว่าหน้าเริ่มเหี่ยวแล้วแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นการบำรุงผิวหน้าเพื่อป้องกันสิวด้วยอย่างหนึ่งแล้วก็ให้ผิวหน้าดูสุขภาพดีครับอันดับที่8ก็จะมีทาออยบ้างเป็นบางครั้งแต่อย่างที่บอกช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทาเท่าไหร่อันดับที่เก็คือ ทาครีมมอยเจอร์ไรเซอร์ครับผสมกับกรดไฮยาลูรอยนิดนึงเพื่อให้ผิวได้รับความชุ่มชื่นอย่างเต็มที่ขั้นตอนที่10อันนี้เฉพาะตอนกลางวันนะก็จะทากันแดดก่อนออกจากบ้านครับหรือว่าอยู่ในบ้านก็ทาเหมือนกันอย่างที่บอกเพราะว่า UV มันเข้ามาได้ทุกทิศทางซึ่งถ้าไม่ทาหรอไม่ทาก็ก็จะรู้สึกว่า หน้าแสบง่ายมากครับเวลาโดนแดดแสบแบบเจ็บมากเลยแดดที่ญี่ปุ่น UV รู้สึกว่า UV จะแรงกว่าที่ไทยอีกขั้นตอนที่11อันนี้ถ้าเป็นฤดูใบไม้ผลิเนี่ยผมก็จะต้องทาผลิตภัณฑ์ป้องกันไม่ให้ละอองเกสรมาติดตามตาตามจมกูกแล้วก็พ่นสเปรย์กันพวกละอองเกสอรอีกชั้นหนึ่งเรียกได้ว่าฤดูใบไม้ผลิจะเป็นฤดูที่ผมรู้สึกว่าผมสำอางที่สุดแหละ ขั้นตอนที่12ก็ถ้าเป็นฤดูร้อนนะก็จะทาการแดดบนตัวด้วยแต่ส่วนมากก็จะขี้เกียจทาก็จะใช้สเปรย์ฉีดชุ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 ดแล้วก็ออกจากบ้านไปเลยเพราะมันสะดวกกว่าครับแต่ว่าพอมานั่งิิส์ดูว่าเฮ้ย hey, วันวันทำขนาดนี้ก่อนออกจากบ้านกับก่อนนอนเลยหรอผมก็ตกใจเหมือนกันนะแต่ผมก็มีคาถานหนึ่งที่ช่วยผมทำได้ทุกวันอย่างนี้ครับก็คือหน้าเราก็เหมือนกระดาษยับแล้วก็ยับเลยผมก็เลยเชื่อว่า ซื้อสกินแคร์เป็นการลงทุนให้เสียค่าใช้จ่ายซ่อมแซมผิวในอนาคตน้อยลงและกันนะครับเอาล่ะครับวันนี้ก็ได้เรียนรู้ขั้นตอนการดูแลผิวหน้าไปพร้อมๆกับเรียนคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นแล้วเราได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในการดูแลผิวอะไรบ้างมาทวนขั้นตอนพร้อมกับทวนคำศัพท์ไปเลยครับขั้นตอนแรกคือการทำความสะอาดก็จะมีผลิตภัณฑ์3แบบได้แก่ cleansing เครนจิงกก็คือการล้างทำความสะอาดเครื่องสำอางเซงกังเรียวเซงกังเรียวผลิตภัณฑ์ล้างหน้าสุคร,บบร,บบรับุสุครับุสครับขั้นตอนที่สองอันนี้ถ้าผิวหน้าใครต้องการดูแลอย่างเร่งด่วนก็จะใช้บูสเตอร์บิโอเอคิบูสเตอร์บิโอเอคิเซรัมบูสเตอร์ขั้นตอนที่สามคือ เช็ดหน้าด้วยโทนเนอร์ครับโทนเนอร์ภาษาญี่ปุ่นว่าเคชอซุยเคชซุยขั้นตอนที่4การทาเซรัม่มเซรั่มภาษาญี่ปุ่นว่าบิโยเอกิบิโยเอกิขั้นตอนที่5ทาน้ำมันหรือว่าออยบำรุงผิวหน้าบิโยออยด์บิโยออยื์ขั้นตอนที่6คือทาครีมเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ค,ครีมคือครีมครีมหรืออาจจะเป็นโลชั่นก็ได้โลชั่นภาษาญี่ปุ่นว่านิวเอกินิวเอกิขั้นตอนที่7คือการทากันแดดหรืออาจจะทารองพื้นรองพื้นภาษาญี่ปุ่นว่าชิตาจิชิตาจิาจหรือบางคนอาจจะแค่ทา UV ก็จบแล้วก็คือ UV U.B. หรืออาจจะใช้กันแดดก็คือฮ i ยาเกโดเมะฮิยาเกโดเมะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์สำหรับดูแลผิวอื่นๆต่างๆได้แก่มาสก์มาสก์มาสก์อแคอแคผลิตภัณฑ์ดูแลผิวรอบดวงตาบิงคังแค i บิงคังแค่ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวแพ้ง่ายดิกิบิแค่ นิกิบิเคียผลิตภัณฑ์ดูแลสิวลิปเปเคียลิปเปเคียผลิตภัณฑ์ดูแลริมฝีปากแล้วถ้าคุณติดตามรายการให้เจแปนนิสมาตั้งแต่เอพิโซดที่1คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด3,000ันคำและสำนวนครับถึงสามพันคำแล้วหรอโอ้โห ตอนที่เท่าไรหรนะ่ 3, 0, แล้วนะ336แล้วยังไงก็ฝากติดตามรายการให้แจ็ปานิสต่อไปด้วยนะครับถ้าอยากดูคำศัพท์ก็ไปดูได้ตามบล็อกในลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับแล้วก็ติดตามรายการให้แจ็ปานิสกับผมซันชิโร่ในทุกๆวันในทาง Spotify YouTube แล้วก็ p o d b e ีทครับถ้าชื่นชอบรายการให้แจ็ปานิสก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตาไอมาโชสวัสดีครับ